สบายดีสุผู้สุคนทุกหม้องทุกบ่อน ตอนนี้ก็ประมาณ เจ็ดโมงกับห้าสิบเจ็ดนาทีพี่น้องมื้อนี้ก็วันอาทิตย์วันที่สิบสามก็เข้าหมอสงกรานต์เนาะทุกคนแต่ว่านางก็บ่ได้ไปไหนทุกคนอยู่บ้านอยู่เรือนคือเก่าบ่ได้ไปทางใดดอกสงวนเนื้อสงวนตัวอยู่เรือนก็สิพาพี่น้องไปต้มปลาป่นทุกคนอาหารเช้าไปเลยจ้าลมหนาววอยๆโอ้ยแดดสะบัดส่องปลาเฮาแนมก็บ่เห็นทุกคนอื้อสิต้มปลาป่นทุกคนถ้ากินนำกันเด้อคุยคำข้าวใหญ่ๆข้าวเหนียวร้อนๆคุยวับคุยวับ อากาศหนาวอยากกินต้มปลาป่นมื้อนี้คือสิมัวๆทุกคนเป็นจั่งใดว่าแดดส่องบ่อื้อไฟนางก็ลุกแล้วได้ดังท่าดังแล้วดังอีกนะเพื่อสิแต่งตัวแล้วทุกคนเอ้ยมาแต่งอันถ่าคลิปมาแต่งอันนี้แล้วให้ไปแต่งตัวเจ้าของบัดนี้โอ๊ยคือเก่าสิทุกคนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือเก่าอ่ะเดี๋ยวไปแล้วก็ค้างใส่หม้อค้างใส่ไฟเอาทางใดต้มปลาป่นแบบง่ายๆแบบง่ายๆนี่แหละจี้บักที่จี้บักพริกแล้วก็ตำป่นปีใหม่สงกรานต์หัวใจน่ะว่างเวง <laughs> หัวผู้เดียวหัวใจน่ะว่างเวงพุ่นเอ้ยหลงหน้าหลงหลังจักเป็นหยังสิได้ขึ้นมาก็อยากด่าเจ้าของอยู่ผมเราก็มันนั่นขาดความอบอุ่นขาดน้ำหนักต้องพรมน้ำตลอดทุกคนจั่งสิอั่นซื่อจั่งสิตรงก็อยู่ไปแบบนี้แหละทุกคนก็บ่ว่ากันเฮ็ดเอาแปลงเอาทรงใดมักใดก็แปลงเอามักจุกผู้ลางคนน่ะเว้าให้นาตาลีว่า <coughs> ก็มีหลายผู้หลายคนเว้าให้เว้าเว้าให้นางนาตาลีว่าคือกุมารทองก็สาธุก็คือกุมารทองแฮ่งดีสิได้กวักเงินกวักทองมาสิได้กวักเงินกวักคำมาสิได้กวักผู้บ่าวมาอืมมีคนเว้าให้เราตอนเฮาอั่นไปพ้อนอยู่บ้านนั้นไปพ้อนอยู่บ้านท่าด่าน <coughs> มันมีหมู่น่ะคอมเมนต์คอมเมนต์ในอันนั้นในในเพจหั้นแหละเฮาละลักเข้าไปส่องเพจหมู่เพิ่นว่าระวังเด้ออันอันยืนยืนอยู่ข้างหลังตัวน่ะเฮ้ยระวังกุมารทองระวังกุมารทองหยุมหัวเด้อเพิ่นว่าอ้าคำเว้าเฮาว่าเฮานั่นสิไปหยุมหัวเพิ่นเฮาก็อยู่แต่เฮาเนาะปะสิเว้าว่าเฮาเป็นกุมารทองคันว่าเป็นกุมารทองก็แฮ่งดีเราจะได้กวักเงินกวักทองมาสิได้กวักเอามันปุมมาเว้า <laughs> เฮามัดผมจังซี่แหละ ผัดตอนนั้นผัดหัวผัดล้านเด้ เฮาผัดบ่ได้เอาเฮ็ด เฮาผัดบ่ได้เอาผมหน้าม้าน่ะลง มีแต่มัดจุกขึ้นจังซี่ อ่า นาตาลีว่า ถึงว่าแนวใดก็ช่าง คันสิเว้าว่าเป็นกุมารทองกุมารแทงก็ช่าง คนเฮาอั่น อ่า เพิ่นน่ะเป็นหญิงแท้ ผู้หญิงเว้าให้เรา เพิ่นน่ะเป็นหญิงแท้ เพิ่นละเว้าให้เราได้ เพราะเรานั้นบ่แม่นหญิงแท้ เพิ่นละเซ้อ เพิ่นน่ะเป็นหญิงแท้ เราน่ะหญิงปลอม เราน่ะหญิงสองหั้นนะ เออ หญิง หญิง หญิงปลอม เพิ่นละเว้าให้เราได้ว่าซั่นซะ เราก็บ่สนดอก เราก็ถือว่า เราเป็นคนดีผู้หนึ่ง เขาจั่งเว้าให้เราเนาะทุกคนเนาะ เราเป็นคนดีผู้หนึ่ง เขาจั่งเว้าให้เรา เราเป็นคนดังผู้หนึ่ง เขาจะ เขาจั่งเสียเวลาเว้าให้เรา เราก็ดีใจ ก็ภูมิใจ มื้อนี้น่ะ เว้าไปตามภาษาก็บ่ว่ากันเด้อทุกคน อ้าย น้ำร้อนบ่แต่เว้า ตกมาเดือนสงกรานต์นี่ก็ลม ลม โอ้ย เอาลงไป เอาลงไป เอาเตี้ยวเล็กเนี่ย เอาเล็กไปหยัดใส่ไว้ เอาผัด ผัดตามสติงเจ้าเลย ผัดไป โอ้ ไปถือประเดกทุกคน จะได้ล้างแล้ว เดี๋ยวไปเด้อหัวห่างเด้อ ตักประเดก วันนี้ก่อนใช้เบิ่งก่อน ทุกคนช่วยนางในฮั่นมันบ่อัน เอฟ ซี มันบอกแต่ก่อนว่าเสื้อฟางหมัก จักสิหมักเนี่ยมันมันบ่มีบ่ คงกินแบบบ้านนอกต้องขาดปลาเด็กบ่ได้ทุกคนเอ้ย อืม หน้าปลาเด็กหน้าลาวๆกินปลาเด็ก พ่อผู้ขานคือว่า <coughs> เดี๋ยวมากั้นมาบังเว้าแล้วเสียงเงียบแหบ บาดเฮาไปใส่อันมักเล่นเทศสมตัวนี้ก็ส้มสมเด้อมักเล่นนี่นะ เอาสิปาดซะก่อน สมแล้วนั่งก็บ่มักใส่หน่วยเดียวทุกคนมันสมสมแห้งได้มักเล่นที่ ใส่ไปเลยมีนี่แหละ ใส่ปลาไปทุกคนมันน้ำเดือดแล้ว โอ้ยน้ำทุกถูกจวก อ่ะ ป่นสองโตบ่เบิดก็ไปกินแมลง ลืมใส่หัวสิงไคทุกคน อันยัดลงไปนี่ละหยิกลงไป หม้อเราก็พดแหน่บ่พดแหน่ละทุกคนพอดี สิจี้มักพริกเด้อทุกคนบัดนี้นะ เจียมักพริกก่อน แต่ละมื้อแต่ละเว็นเราก็เอาคลิปมาลำเรื่องลงทุกคนก็ เอฟ ซี ก็คือสิเบื่อเนาะมันมันบ่เป็นตาเบิ่งว่า คันว่า อ้าวติดสติงเลยอยู่เทิงเอาลงไปเหยียบ เพราะว่าอัน หางเครื่องทางเราก็เต้นบ่ได้คือทางพี่น้องทางไทยเนาะก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะเพราะว่าก็เต้นแบบลาวๆเราหั้นแหละหางเครื่องก็บ่ได้เต้นคือทางไทย คันหางเครื่องอัน เต้นทางไทยน่ะมีแต่วงบ่าวอัน สอนสินไชอันเต้นคือทางไทยน่ะหางเครื่องน่ะอันนี้เพิ่นก็หางเครื่องอันหางเครื่องระเบื้องบ้านเราน่ะก็เต้นแบบลาวๆเต้นแบบอัน เต้นแบบคนลาวเราแหละทุกคนก็บ่ว่ากันเด้อ ก็มี เอฟ ซี เพิ่นอั่นคอมเมนต์นี่แค่สองปีสองปีสามปีโอ้เพิ่นหางเครื่องอันหมอลำเรื่องอะ ก็สมกับเป็นลาวนี่เนาะเต้นแบบเต้นก็คือคนลาวว่ะ นาตรีก็จนว่าบ่จักให้เว้าจนว่าเหือสัตว์ออก อืมเหือสัตว์เนาะแบบว่าเราอายหั้นนะอายเว้าแรงโพดหั้นนะก็เต้นแบบลาวๆเราเลยหางเครื่องกับเพิ่นก็ อ่า ครับ มือตีนเพิ่นก็บ่ได้เดออกสุดๆหั้นนะเนาะบ่ได้เดออกสุดคือทางพี่น้องทางไทยก็มีแต่ว่าเต้นแบบลาวๆเราเลย บ่ได้เดออกสุดแขนหั้นนะเออซั่นซะเต้นบ่คือกัน จั่งใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ เต้นแบบลาวๆเรามันก็มันก็บ่ได้จึกๆปานใดหั้นแหละ นาตาลีก็เอาลงเอาคลิปลงแต่ละเทื่อก็คนก็บ่อยากเบิ่งปานใดเนาะเพราะว่ามันก็ จั่งใดก็บ่รู้ดอก กับช่องเราก็ช่องน้อยแหน่คนก็บ่หลายหั้นนะปากนาตาลีก็คือปากปลาเกาะคือปากปลาหมักบานโอ๊ยก็เว้า ผมก็ลมพัดลมเป่าเพเบิด ขี้ก็มาแต่จม บ่ให้คนก็สิคนเนี่ยแนวมันคน เนาะ ผัดเต็มสติงเลยเด้อลมบัดนี้นะ สุกแล้วล่ะทุกคนต้มปลานะ ต้มใส่ปลาแดกหอม สุกแล้วแหละ ปรุงทุกคนปรุง ตำบักพริกก่อนทุกคน เห็นแหน่บ่เห็นแหน่แดดส่องเด้อบ่ว่ากันเด้อ ตำพอแหลๆหยวกๆยามๆยั่วๆนี่แหละ <laughs> เว้าลงหน้าลงหลัง เราก็สิเอา <clears throat> เอาปลาก่อนทุกคน ปลาใส่ก่อน เอฟ ซี สิว่าใส่เบิดโตบ่แล้วเอาก้างออกก่อนมัน มันจั่งบ่ก้าง จะบ่วงซ้อนเอาทุกคน ก้างก้างปลาคาคอไผมันดีมันบ่คักเด้อ ไปหาหมอก็บ่ได้นะ ผูกก้างบักใหญ่พู้น หัวมันเอาไว้ดูดอัน ไว้ดูดไว้ยำมัน ที่รักยำผู้เดียวหัวไว้นี่แหละ เราก็มาตำทุกคน เอาก้างออกแล้ว วิ่งหัวปันผิดกรรมมันเป็นหยังน้อวิ่งๆอยู่ มักผู้บ่าวแต่ละคนก็มีแต่ผู้หึงผู้หวงทุกคนเอ้ย สมาหึงมาหวงเราก็ดอแท้ ตำเข้ากัน ป่นปลานิลทุกคนบ่ได้ป่นปลาอื่นนะปลานิล บ่ต้องใส่น้ำหลายเด้อผ่านมานาตาลีใส่น้ำหลาย เอฟ ซี เนาะ หัวขวัญนาตาลี มันเขาว่าบ่แม่นแกงหรือบ่นี่แกงหรือป่นเขาว่า ใส่พอคุยได้ส่ำนี้แล้วก็พอ เอ้าคือคือน้อยแท้ว่าคันสิเติมอีกนะทุกคน ครกก็บ่เห็นมืดฟ้ามืดฝนมืดซ้ำฝนสิตกแนมหาครกก็บ่เห็นทุกคนขอโทษขออภัยเด้อ มันสิใส่น้อยเพียงใส่หลายเอาลงไป กะซีเบิ่งก่อนทุกคน จะปรุง ใส่เกลือจักหน่อย เกลือ เกลือกันมัน แค่แค่น้ำปลาก็แม่นทุกคน แป้งนัวทุกคน เอาเอาปิดความปิดง่าย แซ่บเลยเด้ ใส่จักหน่อยอีก ยังบ่สะใจเอาอีกกว่านะเป็นนัวนะทุกคน อืม แล้วก็ใส่ต้นหอมทุกคนมันนี่เฮา ต้นหอมต้นหอมก็ไปเก็บในลืม หอมบัวหอมป้อมอันเดียวละโยนลงบาดเดียวแล้วทุกคนทั้งแซ่บ มือเขาหั่นโลดนะมือเอามือเห็นแล้วเนาะจังแซ่บ อันนี้หอมบัว อืม อันนี้หอมป้อมมืออยู่มือมันจังแซ่บทีละป่นแบบบ้านนาเฮาบ้านนอกบ้านนาทุกคนบ่ได้ยากเด้อ เฮาก็สิตักขึ้นใส่จานแล้วก็เสิร์ฟรับประทานเองทุกคน ถ้วยใหญ่โพดโพเนาะ ถ้วยใหญ่โพดทุกคน เนาะใส่นางใส่น้ำหน่อยมันก็ถ้วยละมันก็ได้หน่อยอยู่ ไปรับประทานก็เลยกินกับผักกระถินอ่อนทุกคน สิดีจะเผาจะเผานี้ปลานางเด้อเว้าลงหน้าลงหลังอยู่พ้าวคึดหลาย ว่ากันคือเก่า มื้อนี้นางสิกินเบียร์ อืม กุ้ม กุ้ม <laughs> เว้าบ่ออกกุ้มใจทุกคน ใครสิกินเบียร์นี่เบิดนี่ ขอโทษขออภัยเด้อ <laughs> ขอโทษขออภัย สิกินเบียร์เป็นหยังคือมาไห้อยู่นี่ว่าซั่นซะ อ่าเป็นหยังคือไห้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 ใส่คลิปไห้ไห้เอาคอนเทนต์บ่บ่แม่น <laughs> บ่แม่น อันนาตาลีพอสิเอาเบียร์นั้นมากินแก้มข้าวมากินกับข้าวก็เลยเปิดมันนั่น อ่าก็เลยไห้เลยว่าซั่นซะเห็นเบียร์แล้วไห้เลยเพราะมันทำใจบ่ได้ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ กินข้าวก่อนจะกินเบียร์ อืม อืมกะ อืม อืมกะแฮะ อืมลมเนาะ ลมจากคนหลายใจ ขวบนะทุกคนเบียร์นั่งขวบนะ ลูบก้นมาก่อน พอดีนางตะลีจับขวดเบียร์มาแล้ว น้ำตาคูผึกเลยทุกคน เพราะเขามีความเก็บกดในใจเขา เป็นหยังคือบ่กินก่อนหน้านั้นท่านตาบ่เขาจะกินกับเขาจะกินแก้มข้าวมันจะบ่พิษกระเพาะหั่นนะ เวลาไปปะเด็ก อาจจะกินคักๆปัดก้างคนพวก นี่ดอกกินกินข้าวก่อน ป่นปลาผัดก้างมาสิคุยคักๆผัดก้างทุกคน เวลาก็สิเบิดจ้ะ นั่งกินเย็นเทจอก เด้อกินน้ำกันคุณไปน้ำเค้กมาน้ำคา เบิดเครื่องหนึ่งบ่กินหลายดอก ไปแล้วที่น้ำพ่อกำไรสบายดีขอบคุณคุณหลายๆทานอกถึกใจกับกดติดตามให้เบิ่งเด้อสบายดีสวัสดีจ้า